สวัสดีครับผม Amnuay Kamkhian ครับตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโคกหนองนาป่าตาลบ้านลุงนวยครับเชิญครับ ครับเมื่อย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีได้คัดเลือกผมเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นข้าราชการเพียงคนเดียว เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง นะครับร่วมกับป่าชุมชนป่าชาวบ้านในเขตพื้นที่ เจ็ด จังหวัดในความรับผิดชอบของศูนย์ศึกษาและและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี นะครับซึ่งหลักสูตร สี่ คืน ห้า วันนะครับผมได้รับองค์ความรู้ทั้งในภาคทฤษฎี และก็ในภาคปฏิบัติ นะครับซึ่งหลังจากการฝึกอบรมผมเองได้นำองค์ความรู้เหล่านี้ นะครับมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองจำนวนเกือบ สี่ ไร่ นะครับพัฒนาเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อให้คนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้หลักกสิกรรมธรรมชาติหรือโคกหนองนาโมเดลครับ ครับหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรมในครั้งนั้นนะครับผมเริ่มขับเคลื่อนแปลงโคกหนองนาบนพื้นที่ของตนเองทันที นะครับโดยใช้งบประมาณของตนเองโดยได้รับความอนุเคราะห์ นะครับการออกแบบพื้นที่นะครับกับเครือข่ายที่เข้าร่วมการฝึกอบรมร่วมกัน นะครับจนทำให้แปลงพื้นที่มีความสมบูรณ์นะครับมีความถูกต้องตามหลักกสิกรรมธรรมชาติครับ ครับสำหรับการเลือกพื้นที่นะครับผมมีพื้นที่ในส่วนที่เป็นของพ่อและของแม่ผมเลือกที่จะทำแปลงบนพื้นที่ของพ่อ เนื่องจากพื้นดินของพ่อเนี่ยนะครับมีความแห้งแล้งนะครับเป็นทุ่งนา นะครับที่ทำนาได้ปีละครั้งผมเลือกทำที่นี่เพราะว่าผมอยากให้เห็นถึงความแตกต่าง นะครับอยากให้คนทั่วไปได้เห็นถึงการพัฒนา หลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติบนพื้นที่ที่แห้งแล้ง ให้สามารถกลับมามีชีวิตชีวาเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในประเทศได้ ครับสำหรับจุดเริ่มต้นในการพัฒนาแปลงพื้นที่แห่งนี้นะครับผมเริ่มต้นจากการขุดบ่อนะครับซึ่งได้รับการออกแบบช่วยกันออกแบบจากเพื่อนๆที่เข้ารับการฝึกอบรมด้วยกันนะครับในการออกแบบปริมาตรของดินนะครับเพื่อให้กักเก็บน้ำได้ใช้ได้ตลอดทั้งปีในพื้นที่ขนาดเกือบสี่ไร่แห่งนี้นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มปรับปรุงดินนะครับโดยใช้มูลสัตว์ใช้เศษวัสดุจากธรรมชาตินะครับมาใช้ในการปรับปรุงดินแล้วก็เริ่มปลูกไม้ยืนต้นนะครับซึ่งเป็นไม้สูงนะครับตามด้วยไม้กลางไม้เตี้ยไม้เตี้ยดินและก็ไม้กินหัวหรือไม้ใต้น้ำ นะครับผมเริ่มพัฒนาพื้นที่จน จนเห็นผลเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปีแรก นะครับ ในระหว่างนั้นผมก็มีกิจกรรมในการพัฒนา ในพื้นที่ตัวเองเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการพื้นที่แปลงนี้แล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นผมมีผลผลิต จากพืชที่ปลูก ผมมีสัตว์น้ำในบ่อที่สามารถพอกินพอใช้ในครอบครัว แล้วก็ยังแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะครับ ได้ตั้งแต่ปีแรกของการขับเคลื่อนกิจกรรม ในส่วนที่สอง แปลงพื้นที่ต้นแบบแปลงเนี้ย นะครับ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี เช่น มีคนเข้ามาเรียนรู้มาทำกิจกรรม และที่สำคัญ ปัจจุบันมีคนที่เข้ามาเรียนรู้แปลงแห่งนี้ แล้วนำไปกลับไปทำในพื้นที่ของตนเองแล้วจำนวน สาม แปลงด้วยกัน ถ้าถามถึงอนาคตกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมตั้งใจจะทำเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆนะครับ มีร้านกาแฟเล็กๆ อยู่แบบไม่ต้องเป็นหนี้ อยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับชุมชนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อยากกินอะไรก็แค่เดินมาเก็บนะครับ เอาไปกินนะครับ ไม่ได้เอาไปขาย สุดท้ายฝากไว้นะครับ ความสุขของชีวิตอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง นะครับ บางสิ่งเรียบง่ายที่สุด แต่มีความสุขที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ